สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูน้ำมะนาวปั่นค่ะ น้ำมะนาวปั่นในแก้วขนาดอยู่ที่ 16 ออนซ์ค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับสูตรที่อร่อยและลงตัวเลย วันนี้จะทำยังไง วัตถุดิบเยอะไหม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดแอดมินใช้อยู่ที่ 50 ml ค่ะ เทใส่ลงไป ก็จะมีเป็นภาชนะแก้วนะคะ จากนั้นน้ำต้มสุกที่อุ่นก็ได้หรือว่าเย็นแล้วก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่ 100 ml จากนั้นตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมแอดมินใส่ลงไปอยู่ที่ 60 ml ค่ะ ก็จะมีหวานนำนิดนึง แล้วก็ตามด้วยเกลืออยู่ที่ปลายช้อนค่ะ ใครที่ทำรับประทานเองก็ใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้น้ำอุ่นนะคะทำให้น้ำตาลทรายละลาย ตอนนี้ก็คนให้ส่วนผสมละลายและเข้ากันค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งก็แก้ว 16 ออนซ์ใส่ลงไปก่อน 1 แก้ว แล้วก็เตรียมใส่ไปอีกนิดนึง เพราะว่าเวลาเราขายให้ลูกค้ามันต้องพูนสวยๆนะคะ น้ำแข็งก็ต้องเพิ่มมากขึ้น เติมน้ำแข็งใส่ลงไปอีกค่ะ แก้วหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็เทน้ำที่ผสมแล้วลงไปค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเทลงแก้ว วันนี้ใช้เป็นแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ก็เป็นขนาดกลางนะคะ ขนาดเล็กก็ 12 ขนาดกลางก็คือ 16 ขนาดใหญ่ก็คือ 22 ออนซ์ค่ะ ขนาดที่ส่วนมากจะใช้กันก็คือ 12 16 แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 16 ออนซ์นะ เมนูน้ำมะนาวก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำมะนาวโซดานะ หรือว่าน้ำมะนาวโซดาน้ำผึ้งมีอีกนะ แต่วันนี้ทำเป็นน้ำมะนาวปั่นมาฝากค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะเสิร์ฟพูนๆแบบนี้ให้ลูกค้า แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยมะนาวที่หั่นแว่นไว้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีฝาโดมปิดให้ลูกค้าด้วยค่ะ แต่ตอนนี้แอดมินยังไม่นำมาปิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูป และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำมะนาวปั่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ